ทั้งสวยทั้งเก่งมีสิทธิ์ไหมดัง และสวยเก่งครบเครื่องเลยค่ะทายาทพระเอก และสอบเทียบกับจนติดม.ดังได้ในวัย 17 ปี เพิ่งผ่านในวัยวันเกิด 17 ปีไปหมาดๆแต่สำหรับน้องมิย่า พิชชานั้นทองจือ หรือลูกสาวสุดที่รักของพี่ทองจือแม้นับวันก็ยิ่งโตก็ยิ่งสวยแถมเรียนเก่งความสามารถครบเครื่องเลยระดับด้านทั้งบ้านนั่นเองเพราะล่าสุดน้องมิย่านั้นก็กลายเป็นเฟซชื่อดังที่สาว 1 ปีที่รัวๆเลยคลิปปากกากรนั่นเองแต่ปากกากรแต่ภาพอินเตอร์เมื่อวัย 17 ปีที่เท่านั้นเองโดยคุณแม่ก็ได้โพสต์คลิปว่าความน่ารักของลูกสาวในลุคนี้การศึกษาด้วยเรียนวันแรกนั่นเองพร้อมกับเล่าถึงเล่าเรียนต่างๆและนักศึกษาให้ใหม่เริ่มเรียนในวันแรกดีใจที่หมวยได้กลับมาใช้ชีวิตนักเรียนอีกรอบนั่นเองฝากถึงมาหนูทำงานเยอะๆมากค่ะแต่ก็ยังไม่ทิ้งการเรียนสอบเรียบจนผ่านและเข้ามหาวิทยาลัยในวัยอายุ 17 ปี ซึ่งปีลึกไว้แต่หนูก็หมวยว่าในวันที่หนูทำได้และก็จะหนูสู้ๆนะคะ 4 ปีแป๊บเดียวเอง